เอาล่ะครับทุกคนวันนี้เนี่ยคุณก็อยู่ในรายการสรุปมังงะ My Hero Academia ตอนที่ สามร้อยสามสิบเก้า ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่ลงคลิปนี้ช้าไปนิดนึงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั้นไปเริ่มคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับไป ในตอนนี้ก็ทำให้พวกเราได้รู้นะครับว่าห้องแผนกพัฒนาอุปกรณ์ฮีโร่เนี่ยมีพื้นที่การทำงานที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ากำแพงรักษาความปลอดภัยรอบๆของโรงเรียน ยู เอ เนี่ยแผนกพัฒนาอุปกรณ์ฮีโร่เนี่ยก็เป็นคนสร้างเหมือนกันนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นงานอื่นที่เข้ามามากมายไม่หยุดเพราะว่ามีพวก villain เหล่าร้ายเนี่ยคอยอาละวาดจนทำให้ภายในห้องแผนกพัฒนาอุปกรณ์ฮีโร่เนี่ยมีพวกเครื่องมือเต็มพื้นไปหมดเลย และในตอนนี้มิโดริยะเนี่ยก็ได้ส่งอุปกรณ์ถุงมือชิ้นเก่าที่เสียหายอย่างหนักหน่วงให้กับฮัตสึเมะดูว่าจะสามารถซ่อมถุงมือนี้ได้ไหมเพราะว่าถุงมือนี้เนี่ยหาอะไรอันใหม่ทดแทนแทบไม่ได้เลยนะซึ่งเดกุก็จำเป็นที่จะต้องรีบใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้อย่างมากฮัตสึเมะเนี่ยจึงได้ตอบไปว่าซ่อมไม่ได้หรอกแต่ฉันน่าจะสร้างของใหม่ขึ้นมาที่เลียนแบบของเก่าและให้ทำงานใกล้เคียงกับของเก่ามากที่สุด และฉันอาจจะสร้างมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมและดีกว่าเดิมอีกด้วยอีดาที่มากับมิโดริยะด้วยจึงใช้โอกาสนี้ในการอัปเกรดอุปกรณ์ชุดเกราะของตนเองและถามฮัตสึเมะไปว่าคุณสามารถซ่อมชุดเกราะของผมให้มันดียิ่งขึ้นได้ไหม ฮัตสึเมะจึงได้ตอบไปว่าไม่ได้หรอกแต่ฉันสามารถสร้างเลียนแบบแต่ทำให้มีประสิทธิภาพดีกว่าเดิมได้เมื่อฮัตสึเมะพูดจบลงเนี่ยฮัตสึเมะจึงได้รีบไปที่โต๊ะทำงานเพื่อทำงานหลากหลายอย่างของ ยู เอ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอุปกรณ์ใหม่ให้กับพวกนักเรียนฮีโร่หรือว่าปรับปรุงระบบกำแพงรักษาความปลอดภัยของ ยู เอ ขณะเดียวกันฮีโร่อาจารย์หัวหน้าแผนกพัฒนาอุปกรณ์ฮีโร่เนี่ยในฉากนี้เหมือนจะพูดบอกกับพวกเดกุอีดะฟังนะครับว่าฮัตสึเมะน่ะเป็นสาวช่างคนที่เก่งมากๆเลยและอาจจะเป็นนักเรียนช่างที่เก่งที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะเธอน่ะเป็นคนออกแบบระบบความปลอดภัยของ ยู เอ รุ่นใหม่ด้วยตัวเองแถมกำแพงยังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอีกแถมยังมีการพัฒนาอุปกรณ์ฮีโร่ของคนอื่นมาสร้างใหม่ใส่ความคิดใหม่ๆเข้าไปให้อุปกรณ์ชิ้นนั้นมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมหนำซ้ำยังเพิ่มฟังก์ชันอุปกรณ์ระบบการทำงานอื่นๆให้มีพลังและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมอีกด้วยเมื่อคำพูดของอาจารย์จบลงตอนนี้ฮัตสึเนะเนี่ยก็สามารถสร้างอุปกรณ์ชิ้นใหม่ของอีดาแล้วก็มิโดริยะสำเร็จแล้วนะครับทำให้ในตอนนี้เดกุของเราเนี่ยได้รับอุปกรณ์ชิ้นใหม่ถุงมือชิ้นใหม่เอี่ยมอ่องเลยฮัตสึเมะเนี่ยจึงได้บอกทั้งสองไปนะครับว่าฉันสร้างมันเสร็จแล้วนะลองนำมันไปใช้ดูเลยแล้วก็รับรองในฝีมือของฉันได้เพราะถุงมือที่ฉันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำงานได้เหมือนกับของเก่าคล้ายๆกันแต่ก็จะดีกว่าเดิมเพราะฉันน่ะติดตั้งเทคโนโลยีหรือว่าฟังก์ชันใหม่ๆเข้าไปด้วย เอาล่ะสุดท้ายฉันขอให้พวกเธอน่ะจงต่อสู้ให้ชนะพวกเหล่า villain นะเมื่อพูดจบฮัตสึเมะเนี่ยก็ยิ้มให้กับมิโดริยะและอีดะและมิโดริยะและอีดะหลังจากได้ถุงมืออุปกรณ์ชิ้นใหม่มาแล้วทั้งสองเนี่ยก็ได้กลับไปหาพวกห้อง หนึ่ง เอ อีกครั้งซึ่งในวันนี้ห้อง หนึ่ง เอ เนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปในตัวเมืองเพื่อที่จะลาดตระเวนจัดการพวกเหล่าร้ายพวก villain หรือจะเป็นพวกก่อการร้ายเฉยๆแหละและก็ต้องหาข้อมูลที่อยู่พวกสหพันธ์เหล่าร้าย ออลฟอร์ วัน shigaraki และต้องช่วยเหลือชาวบ้านชาวเมืองอพยพเข้า ยู เอ โดยมีเมาส์เลดี้เนี่ยเป็นผู้นำทีม ในตอนนี้มิโดริยะก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆในห้อง A นะครับว่าจะเชื่อใจอาโอยามะในการทำตามแผนไหมเพราะเป็นห่วง แต่สุดท้ายเพื่อนๆห้อง A เนี่ยก็ตกลงที่จะเชื่อใจอาโอยามะจริงๆ เพราะพวกเขาเนี่ยเชื่อว่าอาโอยามะมีความฝันที่อยากจะเป็นฮีโร่อยู่ ในตอนนี้ก็อยู่กันที่เขตคันไซก็จะได้เห็นฮีโร่อย่างเนจิเระแฟตแมนและบลูอายไวท์ดากอนสาวมังกรอย่างทามากิกำลังปราบเหล่าร้าย villain และอพยพผู้คนเพื่อที่จะรับมือกับการต่อสู้ศึกหนักหน่วงในวันข้างหน้า ต่อมาภาพมังงะก็อยู่กับออไมท์และก็ฮอกทั้งสองเนี่ยได้กลับไปที่โรงเรียน ยู เอ และออไมท์ก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันได้เตรียมตัวทุกอย่างที่ฉันสามารถทำได้กับแผนนี้แล้ว เรื่องที่ว่าจะจัดการปัญหากับเหล่าร้ายเหล่า villain และเนื้อหาที่หลุดมาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในตอนนี้ทำให้พวกเราได้รู้นะครับว่าฮัตสึเมะเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นตัวท็อปของช่างเลยก็ว่าได้นะ สร้างอุปกรณ์ที่เจ๋งๆมามากมายเลย และฮัตสึเมะเนี่ยยังเป็นคนที่สร้างกำแพงรักษาความปลอดภัยรอบๆโรงเรียน ยู เอ อีก เก่งจริงสาวช่างคนนี้ ก็อยากจะรอดูอุปกรณ์ชิ้นใหม่ของเดกุแล้วก็อีดาแล้วนะครับว่าการทำงานหรือฟังก์ชันเนี่ยมันจะโหดแล้วก็สุดปังแค่ไหน น่าลุ้นเหมือนกันนะว่าฟังก์ชันใหม่ๆหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่ฮัตสึเมะเนี่ยได้ใส่เข้ามาถุงมือของอีดาแล้วก็ถุงมือของเดกุเนี่ยมันจะใช้งานยังไงกัน แต่ถึงแม้จะมีฟังก์ชันใหม่หรือเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้เดกุหรือว่าอีดาเนี่ยควบคุมอุปกรณ์ยากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่ามันทำงานคล้ายๆกับอุปกรณ์ชิ้นเก่าไงเป็นตัวใหม่ที่เลียนแบบตัวเก่ามาเพิ่มพวกฟังก์ชันใหม่ๆอะไรเข้ามาเนี่ยแหละ และอีกอย่างเลยก็คือแผนการของออไมท์ที่พูดถึงจะเป็นแผนการที่จัดการกับปัญหาเหล่าร้ายหรือพวก villain ยังไงกันนะ ได้มีแผนการของอาจารย์ไอซาวะอีก หรือว่าที่ออไมท์พูดถึงอาจจะเป็นหนึ่งในแผนการของอาจารย์ไอซาวะก็ได้นะครับแหมช่างน่ารอลุ้นจริงๆนะ โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคำพูดไหนที่มันยังไม่ดีพอหรือว่าคำพูดไหนที่มันยังผิดอยู่ผมก็ต้องขออภัยกันณที่นี้ด้วยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลย
นั้นถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยก็กดกระดิ่งกดติดตามรอไว้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับกดติดตามด้วยล่ะ